อู้ตายแล้วที่ประเทศไทยมีนักข่าวปากหมาปากเหี้ยขนาดนี้ด้วยเหรอ นักข่าวไม่มีกายบัน นักข่าวอมขี้
ป้าคะทำไมถึงหยาบคายเช่นนี้คะ สถานศึกษาที่เขมรน่ะเขาไม่สอนมารยาทเหรอคะ ทำไมถึงได้ใช้คำพูดต่ำตมสถุนได้ขนาดนี้คะป้า หรือว่าที่เขมรน่ะ เขาอมมารายงานข่าวคะป้า ป้าถึงได้เอาประสบการณ์มาเล่าผ่านสันดานของป้าให้คนอื่นฟังอะค่ะ
มึงสาบานให้มึงตระกูลมึงพ่อมึงแม่มึงลูกมึงสิมึงสาบานจะถูกสาบานไหมว่าว่าควันนั้นไม่ใช่ควันพิษมันเป็นหมอบ
แล้วป้าไปไหมล่ะคะ กล้าไปสาบานไหมล่ะคะ ถ้ากล้าก็นัดวันมาสิครับป้า
โจรอ่ะเวลาเขาจับได้อ่ะมันไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นโจรหรอก
เมื่อก่อนป้าก็เคยเป็นใช่ไหมคะ ถึงรู้ดีจัง
มาลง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 มา ไม่ต้องเป็นนักข่าวเหี้ยอะไรละ ไปเป็นกะลีอยู่พัทยานู่น
ว้าย ป้าคะ ป้าเป็นกะเหรอคะ ป้าเป็นกะใช่ไหม ป้าทำงานอยู่บ้านไหนคะที่พัทยา ป้ามาหาพนักงานไซไลน์เหรอคะป้า หนูคิดไม่ถึงเลยนะคะป้าว่ารุ่นป้ายังเป็นกะได้อะค่ะ ป้าคะ แบบหนูอะพอได้ไหมคะ หนูก็อยากได้ผัวหลังอยู่นะคะป้า อย่างหนูอะพอจะสเปคฝรั่งไหมคะป้า
นักข่าวมันมีการศึกษานักข่าวเขามีสมองนักข่าวมีปากที่ดี เขาถึงเป็นนักข่าวได้แต่มึงเนี่ย สมองก็น้อยปากก็เน่าปากอมขี้หรืออมควยกันแน่เนี่ย
ว้าย ป้าคะ ป้าอมบ่อยเหรอคะป้า ป้าอมบ่อยเหรอคะ มิน่าล่ะ ปากป้าถึงกว้างผิดธรรมชาติอะ ทีแรกอะหนูก็คิดว่า กว้างแบบ original ที่ไหนได้ ปากป้ากว้างเพราะอมบ่อย แสดงว่าป้าได้ออกแขกบ่อยสิคะ ป้าคะรุ่นป้าเนี้ย ถ้าออกแขกบ่อยน่าจะรูพุนได้แล้วนะคะป้าป้า เบาได้ก็เบานะคะป้า สังขารนะคะป้าสงสารเครื่องในบ้างค่ะป้าสงสารแขกค่ะป้ากลัวเขาไม่มีความรู้สึก เพราะว่ามันพรุนไปหมดแล้วนะคะป้า พักผ่อนบ้างก็ได้นะคะป้ารุ่นป้านี่เลี้ยงหลานได้แล้วนะคะอย่าหักโหมมากค่ะป้าด้วยรักและเวทนานะคะป้าเบาได้เบาค่ะป้าพรุนหมดแล้วค่ะป้าพรุนหมดแล้ว
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน